รีวิวหมูหันหม่อมถนัดแดกเขาบอกเรตติ้งอะมีคนให้สองทับสิบ
เอาละครับเพื่อนๆวันนี้มากินหมูหันกันนะครับ
ตัดต่อแล้วก็ยังกรอบอยู่นะ
อื้อหือ
อืม <laughs>
เธอมันอร่อยจนน่าตกใจจริง อันนี้สาบานเลย
ลุงน้อยร้องไห้อีกแล้ว
ก่อนไปก็มาเซ็นให้เรียบร้อยเด้อ
อืมมันอร่อยมากเลยอะแล้วเรตติ้งสองทับสิบมันได้ไงวะ
เดี๋ยววิ่งร้อยคูณร้อยเย็นนี้ <laughs> เป็นมิตรที่ดีตลอดกาล
มองฉันอย่างเมินเฉย ใครนอใคร
แล้ววันหนึ่ง
อืม
จะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ไง
ค่ะ
bowkanyarat เย้ ไฮเปิดคลิปกันอย่างนี้ คือวันนี้เนี่ย วันนี้คือคนส่งหมูหันมาส่งหมูหัน แต่มาส่งให้แม่ลุงแล้วก็สุธีกิน เพราะอะไรติดโควิดรอบที่สองอะวะ <coughs> ไปต่างประเทศกันทั้งหมดดีแล้วแหละที่เป็นโบ ก็ยังลุ้นอยู่ว่า อย่าให้ลุงน้อยติดเลย อย่าให้แม่ติดเลย ดีแล้วที่เป็นฉัน ก็เลยหยุดงานไปเลยยาวๆ สุธีเลยจัดการแทน วันนี้ฝากพวกเขาทั้งสามคนอีกรอบนะคะ <laughs> คืออยากกินมากทุกคนเป็นคลิปอะไรรู้ปะรีวิวหมูหันหม่อมถนัดแดก อยากกินมากแต่ไม่ได้กินเพราะอะไร เพราะว่าติดโควิด แต่ถ้าเขาใจดีเขาจะเอาขึ้นมาให้หน้าห้อง ก็ฝากให้สามคนรีวิวแทนด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง คือเขาบอกเรตติ้งอะมีคนให้สองทับสิบแต่คนที่รีวิวว่าอร่อยก็มีเยอะ ซึ่งดิฉันอยากลองกับตัวเองมากๆ เดี๋ยวรู้เรื่องโทรหาสุธีก่อนดีกว่า ฮัลโหล
ฮัลโหล
สุมีเก็บตังค์ด้วยนะ
มีมีสี่ร้อยสิบสอง
ใช่เดี๋ยวโอนให้นะ
ครับ
สุธีขอกินสองชิ้นนี่
เดี๋ยวเรียกม้ากับลุงน้องมาก่อนเดี๋ยวแบ่งให้
ได้ <laughs> เธอต้องแบ่งให้นะ
ครับ
โอเค เธอกินให้อร่อยนะ
ครับทำเป็นร้องไห้
เธอถ่ายรูปสวยๆนะ
จะอ่านคลิปยังอ่ะ
บัวอัดอยู่
โอ้
ฝากด้วยนะ ฝากแม่กับลุงด้วยนะ
ทำเป็นเศร้า
ฝากแม่กับลุงด้วย
ได้งั้นเดี๋ยวให้ม้ากับลุงน้อยกินให้หมดเลย
ขอให้เธอโชคดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบปาก
โอเค
คร
คัรับ
บ
จะบอกว่าความจริงอะเมื่อวานอะโบไปอัดใช่ไหม ก็คือโบอัดเป็นไข่ดาวคลิปไข่ดาว เพราะว่ามันต้องอัด
เพราะหิวข้าวด้วย ก็เลยแบบเอออยากกินไข่ดาวก็เลยไปอัดตรงดาดฟ้ามีสุธีนั่งอยู่ไกลๆ
จะบอกว่าการติดโควิดอะทุกคนมันไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวแล้วนะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนอื่นไม่ควรติด เราก็กักตัว แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวว่าหมูหันหม่อมถนัดแดกเป็นอย่างไร เราได้กินสองชิ้นมั้ง <coughs> อยากหายอะอยากลงไปแจมอะดูก่อนว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เรามาดูดีกว่าว่าเราจะไว้ใจให้สุธีคุมงานได้ไหม คือน้องๆทีมงานก็คือให้ work from home หมดเลย เพราะว่ากลับมาจากต่างประเทศด้วยกันใช่ไหม ก็กลัวเดี๋ยวมาติดกันอีกก็เลย work from home กันไปเลยไหนขอดูหน่อยสิว่าสุธีทำอะไรอยู่ ทุกคนอยากกินอ่ะ มันคือกล่องนี้อ่ะ อยากกินมาก คือโบอ่ะกินโห แล้วสุธีเปิดอะไรรู้ป่ะ The Ghost แน่เลย สุธีคือเท่ากับ The Ghost ดูเดินงุ่มง่ามงุ่มง่ามอยู่คนเดียว เอ็นดูนะทุกคน ขอบคุณเพื่อนซีจริงๆอะถ้าไม่มีเพื่อนซีเราคงแย่อะแล้วเพื่อนซีต่างไว้ แต่โชคดีที่อะไรรู้ปะม้ากับลุงน้อยไม่ติดอะคือแบบโอ้โหตอนที่โบติดอะคือโบไม่ได้เครียดว่าโบติดนะคือมันก็เครียดแหละเพราะมันทำงานไม่ได้ แต่เครียดหนักกว่าถ้าลุงน้อยติดก็คือแบบ
ไอ้วันที่ลุงน้อยบอกว่าเออแบบเริ่มเจ็บคอเริ่มเหมือนไม่สบายอย่างเงี้ยนี่คือแบบโทรหาโรงพยาบาลเลยว่าเออมีห้องไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเตรียมแล้วว่าถ้าลุงน้อยเป็นคือเอาไปเลยเอาไปอยู่โรงพยาบาลเลยเพราะว่ากลัว
แต่โชคดีที่เออลุงน้อยแกแข็งแรงนะ แต่ว่าก็ไม่ควรติดเราก็เลยต้องอยู่ในนี้ โอเค ในระหว่างที่สุธีกำลังจัดไฟกำลังเตรียมงานอยู่ โบจะเป็นคนที่ entertain เพื่อนๆเองตา ตาตาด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 าตาตาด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 าตาตาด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 าเนี่ยเวลาที่เราแบบไม่สบายเราไม่ควรจะนอนซมนะคะ เราควรจะเอ็กซ์ไซส์บ้าง ซึ่งโบก็มีโบก็มีดัมเบลของโบ
แต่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 
แต่เราควรพักบ้าง โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ตัดภาพไปที่ห้องส่งได้เลยค่ะ ดิฉันจะอยู่ตรงนี้เฝ้ารอเขาในนี้ โบจะคอยดูว่าพวกเขาไปทำไง แล้วโบจะคอยให้กำลังใจเขา แล้วโบก็จะขอเขากินแค่สองชิ้นพอ โอเค
อันนี้ไม่แสบตาหน่อย เพราะเราไม่หันมาตรงนี้อยู่แล้ว นะนั่งนี้ โอเค ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้โบก็เป็นโควิดเหมือนเดิมนะครับ วันที่สองแล้ว แล้ววันนี้ก็คือวันศุกร์ที่เราจะต้องถ่ายถ่ายคลิปกันนะฮะ โบก็เลยสั่งหมูหันมาให้เรานะครับ มาลองเดาว่าเป็นหมูหันของร้านไหนฮะ
พูดได้เลยใช่ไหม ให้เดาใช่ไหม
พูดได้เลยฮะ ให้เดาให้เดา
มาก็เคยเห็นเขาขายนะ แต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะขายหมูหัน
อ๋อ
มารู้แต่ว่าขายข้าวแกง
อ๋อ ครบวงจรอ่ะ
ครบวงจร
เขาทำครบวงจร
อ๋อ เพิ่งมารู้ว่าเขามีหมูหันแล้วตกใจแต่โบ
มี
ครับ
ไลน์บอก ก็เลยมาดูจะมาดูหน้าตาว่าเป็นยังไง
คือม้าก็อยากลองใช่ไหม
หมู
มาก็อยากลองอยู่ว่าของเขาอะขึ้นชื่อ
ฮะ
อืมกล่องสวย
อืม
และ
มากเลย
ขึ้นชื่อว่าอะไรฮะ
เป็นเมนูใหม่
อ๋อ
อ๋อ
แต่เริ่มแพคเกจจิ้ง อันนี้คือเขาไม่ได้จ้างนะฮะ อันนี้คือเราสั่งซื้อเองเลยฮะ คือสั่งซื้อมารีวิวโอเคนะครับ
ใช่ เพราะเราอยากลองอ่ะ
งั้นเราก็มาเริ่มแกะกันเลยครับ
อยากเห็นแล้ว
กล่องมันสวยอ่ะ
กล่องเขาทำสวยมาก
ใช่กล่องสวย
เออ
ช่วยกันแกะแกะกันละ
ต้องเลื่อนมาฮะ
มาดึงมาดึงอ๋อ ดึงอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ เอามา
แทนแทนโอ้โหอ้วน
โอ้โห โอ้โหฮะอันนั้นอะไรน้ำจิ้ม
โอ้ โอ้ เขามีอันนี้ให้ พวกน้ำจิ้ม
อ๋อพวกจาน
ในแพ็คนี้เขามีจานมาให้นะฮะ
โอ
มีกรรไกร้ด้วย
โอ
นี้่
กรรไกรอย่างดีนะฮะ
กรรไกรอย่างดีเลย
เราไว้ใช้ต่อได้นะฮะ แล้วก็มีขนมปังกับมันฝรั่งทอด
แล้วก็ขนมปัง กับมันฝรั่ง
แล้วก็มีช้อนนะครับ มีน้ำจิ้ม อันนี้น้ำดำ
อะไร
น่าจะน้ำปลาฮะ
น้
อ๋อน้ำสลัดอันนี้ซีฟู้ดนะฮะ
น้ำปลาอะไรมีน้ำมัน ซีฟู้ด
หมูแบบนี้ต้องกินกับอะไร
ซีอิ๊วดำ
นี่ฮะ
นี่
อ้าวแล้วคือ the best ก็คือซีอิ๊วดำสไตล์มานะ
ผม
ที่ไปแต่งมวยอ่ะ
อันนี้ซอสยูสุนะฮะ
ก็เป็นตัวมาเลยนะ
โอ้โหอันนั้นแบบ
ทำเป็นตัวแล้วไปทอด
เขาลื่นเลยนะ
อันนี้เขามีเมนวลว่าส่วนไหนคือส่วนไหนนะครับแล้ว
มีเมนู
เจียว
ก็จะมีสลัดนะฮะโอเค
เอาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้มากินหมูหันกันนะคร
โอ้โหัเดี๋ยวอันนี้เราเสร็จแล้วเราก็จะไปทอดกระเทียมนะมันจะอร่อยเลย
บ ทอด
เดี๋ยวค่อยไปตัด
โบก็โควิดตอนนี้ก็ปกติแล้วนะก็คือเหมือนไข้หวัดทั่วไปที่เขาเป็นกัน
อืม จะหายแล้วจะหาย
ใช่ของม้าก็ดีขึ้นละม้าไม่ได้เป็นนะแต่ว่าม้าเจ็บคอนิดเดียวแต่ตอนนี้มันนี้เออเราสองคนเนี่ยหนังเหนียวมากเลยรู้ป่ะ
ลุงก็เจ็บนี่ก็เจ็บ
คือม้ากินน้ำขวดเดียวกับโบเลยในเครื่องบินอ่ะอะโบกินเสร็จแล้วให้หนูหนูก็กินไม่ติด
มันก็ไม่ได้ติดง่ายๆเออวันนี้มันเบาแล้วเพื่อนๆแต่ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันอืม
ตอนแรกใจเสียเลยนะ แต่ก็ระวังถ้าคนเยอะๆอ่ะเพราะว่าช่วงนี้คนเป็นกันเยอะมากเพราะว่าอากาศเปลี่ยนบ้านเราเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกตอนนี้สามฤดูเลย
เดี๋ยววันจันทร์ก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
ใช่ ลุงน้อยได้ไปมาเก๊าครั้งแรกเป็นไงสนุกไหมสัมภาษณ์นิดนึงประเทศนั้นเป็นไงมั่ง
สนุกสนุก เออสะอาดน่าเที่ยวเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะครับ
โหน่าอยู่นะ เขาเป็นประเทศเล็กๆรถแท็กซี่เนี่ยเรียกประมาณแป๊บเดียวห้านาทีถึงที่ที่ที่หมายเลยไม่เหมือนของเรา
แต่เครื่องบินก็ไม่ให้ขี้ตอน <laughs> เขาไม่ให้เข้าห้องน้ำตอนเครื่องบินมันหยุดเถอะ
จะลงไง
เพราะกลัวมันมาหล่นมาใส่หัวชาวบ้าน
<laughs> เคยเข้าไปครั้งหนึ่งพี่น้อยโอ้โหตกใจเหมือนกันเราไม่รู้ประตูมันไม่เหมือนมันนี่ไง
เนาะ แล้ว แล้วแล้วมันมองเห็นข้างล่างป่ะ
ไม่เห็น
ลงสามชั่วโมงอั้นไว้อะเดี๋ยวมันมองไปเห็นข้างล่างตายเสียว
ไม่มี แต่ว่าสามชั่วโมงพอได้อยู่
เหมือนมันไม่ได้บินเพื่อนๆคล้ายๆคล้ายๆจอดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ไม่มีความรู้สึกเลย
ไม่มีอะไรเลย
นอกจากตกหลุมอากาศ
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อ้าวถึงแหละ
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะ
โอ้ไม่น่ากลัวเดี๋ยวลุงจะไปบ่อยเพื่อนๆบอกให้อยากไปทุกคลิปก็จะไปกับน้อง
อืม
ใช
โบ
่
ใส่เลยนะฮะ
เอาสุธียก
ตัดเลยสุริยก
เดี๋ยววิ่งหนีด้วย
อือหื
ตาย
อ
นี่นะครับ
ตาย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  โอ้โหอร่อยบอกอร่อยนะคะ
โอ้มัน โอ้มันกรอบหมดแล้ว
เอาละเอาเลยตัดเลยลุงน้อยไปเลย
ครับผมลอง
โอ้โห
ซีกหนึ่ง
อ่าผมตัดเล็กๆให้ฮะ
เออมัน
อ่าลุงน้อยจะตัดไหม
ตัดไหมฮะ
ตัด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 
ตัดสั้นไหม อ่าตัดพอคำ
นี่มันต้องอย่างเงี้ยมวย
โอ้ อ๋อเขาใส่พริกไทยมาด้วยนะไง
เออ
อ่าเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกัน
นี่ฮะ
ตัดต่อแล้วก็ยังกรอบอยู่นะ
นี่ครับมา
ดูดูให้กินแต่ละอย่าง
อืม
อ๋อตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นเนื้อที่แบบสามารถเอาไปผัดได้นี่คือมันสุก
<laughs> อ๋อ
มันสุกเลย
มันสุกมาเลย
แต่หมูหันผมไม่เคยกินเลยฮะ
เหรออันนี้ครั้งแรกป่ะ
เหรอ
แน่ครั้งแรกฮะเคยกินแต่วัวหันฮะชอบเอาไปทำ
อืม แต่จริงๆหมูหันจะมีหลายแบบมาเพิ่งเห็นแบบนี้หมูหันก็จะลื่นไปเลยกรอบเลยหนังอ่ะเขาถึงเอาไปทอดแต่อันนี้เขาย่างอีกแบบหนึ่งไงสามารถกินได้ทั้งสองอย่างเลยมีเนื้อติด
มาครับเรามาลองชิมรสชาติว่ากรอบไม่กรอบไหมฮะ
เดี๋ยวค่อยจิ้ม
มาแล้วครับ
อืม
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 พอดีในตัวเนาะ
กรอบ
อืมนี่กรอบเลยนะ
เขาใส่อะไรไม่รู้หวาน
อืม
ซีฟู้ด
ขอลองจิ้มซีฟู้ดนะฮะ อืม
นะ
ๆอ่ะรู้ละจิ้มจิ้มดำก่อน
อร่อยนะฮะ
จิ้มดำนะ
อ๋ออันนี้หวาน
อร่อยเลยล่ะ
อืมอร่อยนะฮะ
เป็นไงบ้าง
อืม
นี่อร่อยหวาน
อืม อืมน้ำจิ้มก็ใช้ได้อะ
อืม อันนี้ยูซุอร่อยฮะ
เนาะ
หนูชอบซีฟู้ดอ่ะ
อือหือ
อือหือ
อือหือโอ้แล้วหนังแบบกรอบกรอบ
นี่
อืม
อืม
แล้วมันคือมันอร่อยด้วยฮะ
อือหือ วันนี้อ้วนใจดีสั่งหมูหันมาให้เรากิน
อือหือ อือหือ
<laughs> อ้วนเลย
เราวิดีโอคอลหาโบไหมฮะ
ได้นะ
เดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลหาโบนะครับเพื่อนๆให้ม้ากับลุงน้อยกินโชว์นะฮะ
ค่ะ
ฮัลโหลโอ
ลูกหมูทำอะไรคะ
้ย
สนุกกันเลยนะ
<laughs>
นี่ดูนี่
กูอยากกินมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยของมันห้าม
เดี๋ยวโทรไปใหม่เดี๋ยวโทรไปใหม่
ทำไมต้องยั่ว ข้างล่างก็คือโทรมายั่วแล้ว อยากกินอ่ะ
ฮัลโหล
จ้า
อยากกินอ่ะ
สบายเลย กินไม่ได้ห้ามกิน
ไม่ได้ครับของมัน
ห่างกันแค่ชั้นเดียว
ขอชิมนิดเดียว
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวลุงน้อยเดี๋ยวลุงน้อยกินให้ดู
แม่สามพันห้านะ
โอ้โหฮัลโหลฮัลโหลโบ
นี
ชิ้นละสามพันเจ็ดเนี่ยรวมแวตอ่ะ
่
อือหือ
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงอือหือเอามาลองฮะ
อืม
อ่ามา
มาจุ่มฮะ
กรอบปะกรอบปะ
กรอบ
โอ้โห ตัวเดียวขึ้นมาให้หน้าห้องได้ไหมอ่ะ
เธอมันอร่อยจนน่าตกใจจริงอันนี้สาบานเลย
ขอชิมหน่อยสิเอาขึ้นมาให้หน้าห้องจบเลย
มันมันนะลูก
ทำเนี้ย
จะได้อัดไปพร้อมกัน
อ๋ออ่ะ
บอกบอกรักม้าก่อน
นักลูกหมู
รักมามากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าบอกรักลุงน้อย
รักลูกน้อยสุดๆเลยค่ะ
แล้วบอกรักเรา
<laughs> ไม่รัก
แหม พี่ดิแม่ตบตีหน่อย
<laughs> แหม
<laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ
ใจ
ลุงน้อยร้องแล้วเฮ้ยสุธีลุงน้อยร้องไห้อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ลุงน้อยร้องไห้ปลอบลุงน้อยก่อน
ลุงน้อยสงสารลูกหมูไง
ลุงน้อยไม่ต้องร้องไห้โบไม่ได้ไปไหนโบก็อยู่ที่บ้านนี่แหละ
บอกรักก็ดีใจนะ
โอ
แต่ลุงน้อย
เออ
้
ต้องอยู่ให้ได้นะถ้าโบไม่อยู่อ่ะ
เอาอีกแล้ว
โอ้ต้องตบปากเนี่ย
หยอก
มันมัน
อ่ะลุงน้อยบอกรักโบหน่อยฮะ
มันก็ต้องมีสักวันที่เราจากกัน
โอ้ยจะพูดทำไม
โอ้ย
ก็รักโบไง
ดูดิเอาออกจากหน้าลุงน้อยก่อนเอาหนีไปหน่อย
<laughs> เอาไปหาม้า
ลุงน้อยรักโบไง
คนนี้เซนซิทีฟแม่อยู่ให้ได้นะอยู่กับสุธีนะ
เดี๋ยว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 
โอ้ต้องต้องต้องขึ้นไปตบ
โบไม่รอดแน่
ติด
โอ้
ก่อนไปก็มาเซ็นให้เรียบร้อยเด้อ
เออ
อะไรของใครของใครบอกนะ
อันนี้น้ำปลาร้าไป อันนี้ อันนี้เอาน้ำปลาร้าหน้าบ้านไปให้หมด
เราก็เกงยีน
ไม่เอามาให้หน่อยดีนะขอกินนิดนึงยังไม่
เดี๋ยว
อ่ะ
กินข้าวเลย
อ่ะได้ได้ได้
ไม่เดี๋ยวเธอรีวิวด้วยนะถ่ายด้วย
แม่เธอจะถ่ายคลิปข้างบนแล้วเธอก็ถ่ายข้างล่างมาดิ
เอาได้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 
ได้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 โอเค
ไป
อ่ะตัดให้โบ
ลุงน้อยแบบเกือบแล้วนะ น้ำตาเกือบไหล แกร้องไห้ตั้งแต่เมื่อวานอะโบติดโควิดอะรอบแรกก็ร้องไห้ รอบนี้ก็ร้องไห้แต่เข้าใจได้นะ แต่โบเนี่ยกลัวแกติดเข้าใจปะคือโบติดอะไม่เป็นไรโคตรโชคดีเลยที่โบติดคนเดียวอะเดี๋ยวสุธีเอาหมูสามชั้นมาให้ ตอนนี้คือสภาพโบก็คือเป็นเมนด้วยทุกคนชีวิตโบอะเอาให้จบคือโบไปมาเก๊ามาใช่ปะมันมันจะมีวัดไอเนี่ยที่เป็นวัดอะไรนะ วัดเปาวุ้นจินอะโบจะบอกว่าเขาอะก่อนที่โบจะออกอะเขาบอกว่าเออแบบเราอะต้องไหว้นะเพราะโบปีชวดโบปีชงนะปีเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุธีอะก่อนจะออกเขาก็ทักสุธีบอกว่าแบบ you แบบระวังด้วยนะแบบ drive อะแบบให้ you แบบ be careful ระวังด้วยเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนก็คือกลับมาปุ๊บโควิดเลย ถือว่าอันเนี้ยคือการฟาดเคราะห์นะคะ เพราะว่าการเป็นโควิดดิฉันไม่ได้ทำงาน ถือว่าเป็นปีชงของดิฉันละกัน แล้วหลังจากเนี้ยมันจะบูมบาม คอยดูสิ
แม่จะกินอร่อยอร่อยมา
อือ
เต็มเลยครับ
ร้องไห้
หือ
อ่ะมาตัดให้เลยฮะ
เนี่ยวัสดุตัดอย่าให้มันกินเยอะให้มันรีวิวเฉย
ได้ครับเดี๋ยวผมน่าจะเอาแค่ช่วงนี้
โอ้โห
ๆเออ
เอาไปทีเดียวเลย
ไม่ได้เลยคอมันกินไม่ให้กินเลย
ไม่เป็นไรเออตัดไปเยอะๆนั่นแหละเท่านั้นเนี่ย ลูกหมูตัวนี้ประมาณกี่เดือนน่ะ
น่าจะสองสามเดือนนะผมว่า
สามเดือน
เนาะ
มันตัวเล็กเลยนะฮะ
ตัวเล็ก
เล็กเลย
กรอบหมด
เอ้ยแต่เขาทำเก่งนะ
อืม ครับ
ตอนแรกเราดูเหมือนไม่กรอบ
อันนี้อร่อย
อันนี้อะไรไม่รู้
ชุยไอยูซุฮะ
จุจุจุ
แล้วก็อันนี้หน่อยนึงอย่างละหน่อย
อันนี้
อ่า
แค่นี้พอ
อ่าอีกพออันนี้อันนี้อันนี้หน่อยโบชอบ
พวกนี้โบ
ครับ
ให้เขาเล่นริมรสโอเค
แล้วก็เอาผักให้เนาะ
เออยกไปเลยยกเลยกินเยอะๆผักจะได้มีแรงอ๋อ
นี่ฮะเราแต่ง
สวยงาม
เราแต่งทีละหน่อยสวยงามสวยงาม
ไป
ไปเลยให้โบก่อนนะคะ
นี่นะครับเพื่อนๆ
โบอยู่บนห้องค่ะ
นี่นะครับของโบ
อืม ได้
ทุกคน หมูหัน โอ้ my god โอ้ my god ทุกท่านเอ้ย ซูมค่ะ ดูเนื้อความฉ่ำความวาวค่ะ มันเลิศ มาลองกันค่ะพี่น้อง มีคนให้เรตติ้งสองทับสิบอะเราจะมาดูว่าเป็นยังไง อือหือ ถ้าถามนี่นะ แบบไม่ติ่งนะ มันอร่อยมากเลยอะตัวหนังมันกรอบแบบ มันกรอบไปแล้วอะโดยที่ไม่ไม่สามารถมีอะไรทำอะไรมันได้นอกจากแบบทิ้งไว้นานๆอะมันถึงจะเหนียว แต่เนี่ย
โบส่งอะใช้เวลาส่งตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบอะมาถึงบ้านบ่ายโมงชั่วโมงหนึ่งกว่าแม่จะมาพอดูทีจะ insert เสร็จอีกชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
อร่อย ดูดิ และตัวหมูข้างล่างเขาอะ เนี่ย เหมือนเขาหมักอะไรไม่รู้อะมันมีความหอม แล้วตัวข้างบนมีความกรอบ แล้วไอ้ตัวเนื้อข้างล่างมันมีความนุ่ม อันนี้คือซอสยูสุ อือหือตายแล้ว อร่อยว่ะ อือสั่งมากินที่บ้านเหรอทุกคน ถ้าไปกินที่ร้านมันน่าจะแบบ the best ไหมใครเคยกินแล้วมาคอมเมนต์หน่อยสิว่าเราเวอร์ไหมอร่อยนะ แต่ถ้าถามถึงราคานะสำหรับโบนะไม่แพง เพราะว่าหมูหันทั้งตัวเลยนะ
ปกติที่เราบอกอะมันคงไม่ได้มีใครแบบมาสั่งกินคนเดียวกินเล่นอะน่าจะต้องเป็นวันสำคัญหรือว่าสั่งมาเลี้ยงฉลองสั่งมากินกับเพื่อนเพราะว่าสุธีแบ่งมาให้โบสี่ชิ้นก็ถือว่าเยอะนะนี่สี่ชิ้นนี่อิ่มเลยนะเนี่ยกินได้หลายคนนะทุกคน
อือหือซีฟู้ดเค็มนำเปรี้ยวตาม ซีฟู้ดเลิศแล้วเรตติ้งสองทับสิบมาได้ไงวะ อือหืออร่อย อร่อยมาก มันจะมันๆอ่ะ หอมๆอ่ะ อือหือ ดูชั้นเนี่ย ดูชั้นบรรยากาศ ข้างบนกรอบมาก ข้างล่างมันๆนุ่มๆ ข้างล่างตรงเนี้ยมันจะมีความแบบเป็นเนื้อให้แบบได้กัดอะแล้วมันหมักเขาหมักอะไรไม่รู้หอมๆเลยอะทำถึงนะ ซีฟู้ดก็ดี แต่สำหรับโบโบว่าจิ้มกับซีฟู้ดอร่อย เพราะว่าถ้าอย่างอื่นมันจะเลี่ยนอะ แต่ขอย้ำนะคะ เดี๋ยวคนจะดูคลิปไม่จบ คลิปที่ลงเนี้ยคือโบหายแล้วนะ ถ้าโบลงได้ลงคลิปนี้ไปอ่ะ คือโบหายเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยว่ะอร่อยแบบเกินไปแต่ว่าซอสยูสุอะถ้ามันเปรี้ยวนิดนึงนะแต่ยูสุเขามันหอมเนี่ยนะกับซีฟู้ดคือ the best นี่กินไปแค่สองชิ้นนี่เลี่ยนแล้วนะเพราะว่ามันมันอ่ะทุกคนมันแล้วแต่คนนะสำหรับโบสำหรับโบโบไม่ค่อยกินอะไรที่มันแบบมันๆขนาดเนี้ยหมูกรอบก็กินนะเอากินดีกว่าแต่นี้มันมันแบบทุกสัดส่วนไหม เรารู้สึกว่าโบจะเลี่ยนละ ดู ดูค่ะ ผ่านไปซื้อมากินกินกันสักประมาณห้าคนไหมคนละเจ็ดร้อยตามนั้น
อิจฉาคนกินไม่อ้วนเนาะ ของเขาอร่อยจริง
ต่อไปนี้ชวนโบชวนขึ้นเครื่องบินลุงจะไปหมดแล้ว
ไม่กลัวแล้ว
ไปไหนไปกันใช่ไหม
ไปไหนไปกันแล้วเพื่อน
ใครอยากให้เราไปไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะ
เพื่อนๆบอกอยากให้ลุงน้อยไปทุกคลิปเดี๋ยวไปหมดเลย
ไปหมดเลยช่วยโบ
มันสนุกแล้ว
เพื่อนกัน
มาเอาเพิ่มไหมฮะ
ไม่เอาเดี๋ยวมาตักเองจะคุยซะมากกว่าแล้วก็กินน้อยหน่อยเพราะว่าไม่ไหวเดี๋ยวมัน
อุ้ยแต่อร่อยจริงฮะเพื่อนๆ
ชอบกินลุ้น
อร่อยมากๆนะฮะ อืม ถ้าให้เลือกไปประเทศไหนเนี่ยถ้าถ้าไม่เอาไทยนะฮะไม่อยากไปประเทศอะไรฮะ
ไม่อยากไปสวิตอ่ะ
ทำไม
เพราะว่าสวิตสวย
แต่หนาวนะทำไม
แต่หนาวเขาบอกหนาว
คือไม่อยากไปฮะ
ไม่ได้อยากแต่ให้เลือกได้ก็จะไปแต่ไม่ได้อยากบิน
บิน
ไกล
ตรงนู้นน่าจะอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่ไม่ธรรมสวิตเป็นธรรมชาติ
เงียบ
ลุงอยากไปฝรั่งเศสตอนนี้ลุงจะไปถ่ายรูปกับหอไอเฟลไอเฟล
อ๋อ
แต่ว่าถ้าไปต่างประเทศอีกนะมาก็จะพกน้ำพริกไปด้วย
คือเราอะไม่เหมือนพวกเด็กเด็กวัยรุ่นไงกินอะไรก็ได้โบเนี่ยสายสายกินเนื้อสายอะไรแบบกินพวกเกาหลีเก่งอะไรแต่เราไม่ค่อยเก่งอะเนาะแต่ก็กินได้ล่ะ
เอาน้ำปลาเป่าฮื้อไปขวด
เวลาเขาไปเขาจะพกกันไปอ่ะเผื่อเรากินอะไรไม่ได้ไงอ๋อเจ๊
คือคนที่ดัดฟันนี้กินได้เลยนะคือมันกรอบแบบไม่แข็ง
เราเห็นเหมือนมันไม่กรอบเนาะ
ใช่ๆมันเหมือนมันจะเหนียวใช่ไหม
ตอนแรกเราก็ทุบ ใช่
แต่มันไม่เหนียวเลย
โบบอกมาเร็วๆนะเดี๋ยวมันจะไม่กรอบแต่กลายเป็น
ไปกับ
มันกรอบเลยฮะ ซีฟู้ดอร่อยจริงฮะ
จิ้มดำเนี่ย the best เลย
ยิ่งเข้าไปยิ่งมัน
เดี๋ยววิ่งร้อยคูณร้อยเย็นนี้
สามพันห้าถือว่าคุ้มไหมฮะ
ก็คุ้มนะเป็นเมนูใหม่ของเขานะเราก็เลยลองเจ้าแรกเลย
ผ่าน
หนังผ่านเลยอยากกินเป็ดอะเป็ดปักกิ่งอะ
ที่
เขาทำหนังกรอบๆคือสั่งสักตัวไงอะ เป็นคนที่ชอบกินเป็ดมากทั้งๆที่แต่ก่อนนะไม่กินนะเพิ่งมากินตอนที่ยังไม่ได้แต่งอะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ไม่รู้
เข้าไปในตลาดเดินไปเจอเขาก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็เลยบอกไม่เอาอ่ะมันอาจจะแบบมีกลิ่นอะไรเงี้ยคิดคิดเอาไว้ไงแต่พอมากินครั้งแรก
ติดใจเลยทุกวันนี้ยังชอบเป็ดไงเป็ดพะโล้เป็ดย่างโอ้โห อร่อยมาก
แต่มาเก๊าสนุกนะฮะตอนอยู่ในร้านคือเขาเหมือนด่ากันอ่ะที่จริงเขาไม่ได้ด่า
รีบกินนะรีบกินค่ะ
แต่ทุกคนถ้าเกิดว่าอยากได้บรรยากาศต้องมาร้านนี้นะมันเป็นบรรยากาศที่แบบคือมันเป็นห้องเล็กๆที่จุคนเกือบร้อยคนอ่ะเอาง่ายๆ
เราซึ่งเราไม่รู้จักภาษาเขาไงชงเชงชงเชงชงเชงแต่ก็เป็นประเทศที่เงียบๆประเทศเล็ก
ๆของเขาจะเป็นถนนเรียบๆเดินสบายๆโล่งอ่ะ
ไป รถไปเรื่อยๆ
สวนสาธารณะก็น่านั่งตึกก็สวย
ชอบอากาศ
อากาศก็ดี
ลงจากเครื่องปุ๊บต้องรีบถอดเสื้อประเทศไทยเรา
ครับแต่เขาชอบกินเครื่องในนะฮะที่ต้มนะ
เครื่องในวัวเนาะ
เครื่องในวัวเครื่องในหมู
อืม
วันนี้เพื่อนๆอยากฟังม้าลุงน้อยร้องเพลงไหมฮะหรือว่าอยากฟังเรื่องเล่าของม้าฮะ
เรื่องเล่าอ่ะยังนึกก่อนนะพักนี้ห่างๆเลยอ่ะไม่ค่อยได้ดูเลยมีแต่เรื่องเล่ามาเก๊าอ่ะ
มาเจอเรื่องลี้ลับไหมฮะ
เรื่องลี้ลับไม่มีนะ
เนื้อหมูมันนิ่มเลยฮะ
ของเขานุ่มนะทั้งตัวเลยคือกินได้ทั้งตัวเลยอ่ะ
หมูละอ่อน
คือเขาย่างอ่ะกรอบทั้งตัวเลยกัดกรวบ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 
เอาสุธีตัดมา
ได้
ตัดลุงน้อยเลย
ใกล้ความจริงแล้วครับ
วันนี้ลุงน้อยกินเก่งนะครับ
หมดเลยอ่ะ
เอาตรงนี้น้องน้อย
เอามันมันอ่ะลุงน้อยชอบมันมัน
โอ้โห
ดูมันด้วยนี่
มันทะลัก นี่นะเพื่อนๆมันเยิ้มๆโอ้
อร่อยครับ
ใช้มือแล้วง่ายกว่า
อ่ะ นี่อร่อย อิ่มฮะ
เนาะ
อันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะ
ที่แรกกะคนเดียวสองตัวเนี่ย
โอ้โห
อันนี้อยากมันใช่ไหม
ใช่ ของอร่อยต้องกินให้หมด
แต่เหมือนกินน้ำมันเป็นช้อนเลย
อยู่ไหม
อยู่ฮะ
แต่แต่มันของเขาอ่ะไม่ได้มันแบบนั้นนะมันแบบอร่อยอ่ะ
คำแรกอ่ะ
กรวบ
ได้ฮะได้แต่ถ้ากินทั้งตัวเนี่ยไม่น่าได้
กินน่าอร่อย
เออถึงว่าเขาเอาไปทอดเนาะ
เออทอดกระเทียมไง
ต้องทอด
ก็เคยกินเสร็จแล้วเขาเขาจะมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบกินแต่หนังมันอ่ะพอหนังหมดปุ๊บเขาเอาไปสับสับปุ๊บทอดกระเทียมพริกไทยมาเลยเสิร์ฟเลยตอนนี้มุบมับมุบมับ
อยู่เว้ยทุกทีไปก่อนเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวตามไป
วันนี้เราก็อยู่กันสามคนอีกแล้วนะฮะ
คนค่ะ
แล้วโบอยู่ข้างบนนะฮะ
ใช่
รีวิวคนละที่แต่อร่อยแน่นอนเขาไม่ได้จ้างนะฮะ
ไม่ได้จ้าง
เราซื้อมากินเองนะเพราะเห็นว่าหลายๆคนเขารีวิวแล้วอร่อย
อ๋อ
เราก็เลยมาซื้อมาลองกินกันนะ มาให้กี่คะแนนนะเต็มสิบวันนี้
ให้แปด
แปด
อืมทำไมถึงให้แปดนะ
ยังต้องไปทอดก่อน
อ๋อต้องไปทอด
ถ้าทอดไว้อร่อยกว่านี้มันจะกรอบมันจะ
ต้องฝีมือมาม่าด้วยเต็มเลยทำไมมาถึงให้แปดนะ
มันไปนิดนึง ก็รวมๆกันแหละกินรวมๆกันไป
ครับ
แต่แล้วแต่ความชอบของคนเราไงแต่สำหรับม้าก็กินได้แต่ลุงน้อยก็ชอบสุธีก็อร่อย
ครับ
โบก็โอเคก็ใช้ได้
รวมๆแล้วอร่อยฮะ
รวมๆแล้วมีเสน่ห์
ผมให้เก้าเลยฮะน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยอย่างนะฮะก็คือไม่นับอันนี้เป็น
อันนี้ไม่รู้อะไร
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสลัดฮะ
อ๋อ
ก็คือไว้ใส่สลัดน้ำจิ้มสามตัวนี้อร่อยเลยชอบโดยเฉพาะซีฟู้ดกับยูสุ
อย่างบอกขอน้ำจิ้มสักถ้วยหนึ่งอะแถมมานิดนึง
อย่างละสอง
น้อยไปเออ
เพราะว่าหมูหนึ่งตัวนะฮะ
ใช่
แต่อร่อยมากฮะเพราะว่าบ้านเราชอบน้ำจิ้มแบบจุ่มแบบเน้นๆเลยนะฮะ
อะไรครับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังสักครึ่งเพลงนะครับ
เพลงอะไร
เพลงอะไร
ทะเลใจ
คอคอเป็นคอเป็นอะไรฮะทองแดงหรือว่าทองหรือว่าเหล็กฮะ
คอเป็นผื่น
ไป
แม้นชีวิตได้ผ่านเลยวันความฝัน
โอ้ย
วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
ฉันเรียนรู้เพื่อ
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ
เป็นมิตรแท้ที่ดี
ต่อกัน
คืนไหน
ใจแพ้ตัว คืนและวันน่ากลัวแพ้ใจ
ท่ามกลางแสงสีสีวิไล
หลงทางไปไม่ยากเย็น
คืนนั้นคืนไหน
ใจเพ้อฝัน คืนละวันไกลเกินโลก
ดังนกน้อยริ้วร่องรอยแรงลมโบก พออับโชยตกลงกลางทะเลใจ
เป็นมิตรที่ดีตลอดกาล
โอ้โห
โอ้โหจบ
สุธีเพลงได้ปะล่ะ
เออสุธีสักเพลง
บางคราวก็อยากจะฝัน บางทีก็อยากจะรู้ ใครมีความหมายในใจ ของเธอ
มองกล้องมองกล้อง
ใจน้อช่างโหดร้าย มองฉันอย่างเมินเฉย ใครนอใครใครนอใคร จะอดทน
เสียงไม่ถึงอ่ะ
ไม่เป็นไรไปเอาที่ได้
ก็เธอนั้นแค่คนคนหนึ่ง จะรักไม่รักช่างเธอ
เพลงนี้พอ
ให้ฉันงมงายต่อไป
โอเคเพราะ
ไม่ควรใจให้มองไม่รักไม่ว่าอะไร คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอใจหนอหนอ ฉันเป็นสุขเหลือเกิน
เพลงนี้ดัง
เอาละครับเพื่อนๆสองบทเพลง
ครับผม
ตอนนี้หนูอะมาซึ้งตรงที่ว่า
ปากหอมคอ ซึ่งอะไร
คือยังไงอ่ะพูดไม่ออก
จะยืมตังค์
คือโบอ่ะเขาเคยอยู่ตรงเนี้ย
อืม
แล้ววันหนึ่ง
อืมเขาเคยอยู่ตรงนี้ เคยนั่งอยู่ตรงนี้ อีกสองวันก็กลับมาแล้วเพื่อน
พรุ่งนี้ก็กลับ
ไม่หนูคิดถึงวันข้างหน้าไงแบบ
ๆอืม
ไม่อยากคิดเยอะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพื่อนๆเป็นกำลังใจพวกเราทุกคน
เป็นกำลังใจให้มาม่าด้วยนะฮะ
มาลุงน้อยสุธี
ไม่คือ คือคนเรามันไม่แน่นอนไง
ไม่แน่นอน
เข้าใจป่ะ
ครับ
อันนี้คือม้าจะสื่อถึงว่า คือครอบครัวเราอะอยู่กันแบบจะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ไง
ครับ
มันคือจะยอมรับแบบยาก คือบางครั้งเราอัดคลิปกันน่ะ เราเคยเฮฮาอย่างเงี้ย ถ้ามันขาดคนใดคนหนึ่งไป อันนี้คือพูดถึงวันข้างหน้านะ เราจะทำใจกันได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
มันจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมมา
คือมันแบบ
เดี๋ยวให้
ยังไงอะ
ไหนอ่ะ
มาคิดถึงโบอะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่คือคิดอยู่ว่าถ้าเราอยู่กันสามคนไงสี่คน แต่มันขาดคนใดคนหนึ่งไปอะ
สี่ตัว
แม่ก็ต้องอยู่ให้ได้ ให้สุธีดูแลโบก็ไม่รู้โบจะอยู่ได้นานแค่ไหนแม่
เขาแบ่งแล้ว
เดี๋ยวอ่านก่อน
โบอย่ามาทำเป็นเล่นนะมันนึกจริง ๆนะมันเหมือนมาย้อนอดีตไปก็คือนึกครั้งหนึ่งที่ม้าเคยแบบอาแปะยังอยู่อะแล้วอยู่ดีๆอาแปะหายไปแล้วม้าต้องอยู่คนเดียวอะต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอะ
แม่
โบคิดไหมอะว่าม้ารู้สึกยังไงตอนนั้น มันเป็นความรู้สึกที่แบบบอกใครไม่ได้
มวยไม่เคยร้องไห้นะโม
เยอะนะลุงน้อย
ไม่คือคิดถึงวันหน้าไง
ไม่เคยร้องไห้นะ
รู้ แม่ก็ต้องรักโบมากๆ ไม่ต้องดื้อ
โบมาทำขนาดนี้โบยังไม่รู้เลยว่ามารักขนาดไหนคือแบบ
ยิ้มแล้วหายแล้ว
อยากให้รู้สึกไงว่า
แม่ก็บอกอยู่ว่ารักแม่
คือเราอ่ะอยากอยู่กันแบบนี้ตลอดไป เราไม่อยากให้คนใดคนหนึ่งในนั้นต้องแบบพัดพรากจากกันไง แต่วันนั้นมันมาแน่จะช้าจะเร็ว
แล้วพูดทำไมอ่ะ
ก็พูดให้ฟังไงว่าม้านึกถึงไง
ตบปาก
ไม่ม้าจะไปไงแบบว่าสวดมนต์แล้วเราพระท่านสอนเอาไว้ไง เพราะฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่อ่ะ เราอ่ะต้องรักกันแล้วก็เห็นใจกัน
มันก็ต้องปรงแหละ
อืมใช่
แล้วโบรู้ไหมว่าพอโบแปะแปะจากไปแล้วอ่ะมาแบบมาจะไปต่อยังไงมาเดินถามตัวเอง
เคว้งเลย
โอ้โหแบบเราต้องเลี้ยงลูกคนเดียวต้องคนเดียวต้องสามคนอ่ะแล้วผ่านมาได้ยังไงอ่ะนึกถึงตัวเองไง
ที่แบบ
แม่สุดๆแล้วไง
เราต้องไปให้ได้อะ
เราก็เลยเลี้ยงดูกันเนี่ยแม่
ใช่เข้าใจมาได้บอกโบว่าโบอ่ะหายแล้วโบต้องดูแลสุขภาพดีๆ อันนี้มาพูดได้ใช่ไหม
ได้
อ่ะโลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ อันนี้พูดได้
แม่หน่อย
ใช่ใช่อันนี้พูดให้ฟังตามที่ม้าได้ศึกษาธรรมะมา
ตบนิดนึงลุงน้อย
คือนึกถึงอดีต แล้วก็ปัจจุบันตอนเนี้ยม้าก็เลยน้ำตาไหลอะแบบหืมเลี้ยงมาได้ยังไงทั้งสามคนก็เลยแบบเออ เราเคยนั่งกันสามคนเฮฮาแล้วมานั่งนึกตอนที่ลุงน้อยร้องเพลงแบบอืมเหลือกันอยู่สามคนแล้วโบไปไหน
นี่ตัวเราคง
แล้วถ้ามันเป็นจริงๆทำไงอะไรประมาณนี้
เอาบิน จนสิ้นใจยังไม่ได้
ก็ซึ้งตรงนี้นิดนึง
ไม่
เข้าใจไหม
ใจให้มอ
แม่ก็ต้องรักโบมากๆนะ
ง
ม้าไม่รักโบไม่มามานั่งตรงนี้หรอกโบต้องเข้าใจนะว่าม้ารักโบมากเป็นห่วงโบ
รักม้า
ทุกวันนี้โบยังมีสุธีมียุงลุงน้อยมายังอุ่นใจ ยังมีคนคอยช่วยคอยหาข้าวหาปลาให้เรากิน เวลาเราไม่สบายอะประมาณนี้
โอเคมีรักมีมากๆเลย
ได้ขอบใจจ้ะ
รักลุงด้วยเด้อ
ลุงน้อยก็น้ำตาซึม
พักผ่อนนะ ไม่รู้จะปลอบใครแล้วนะ
เอา
คนนะ
วาง
เอาไว้
ไม่ไหวเดี๋ยวน้ำตาจะมาอีก
เดี๋ยวมาอีก
เมื่อกี้น้ำตาก็มาแล้ว
ไม่มีอะไรทำนอนกิ้งอยู่เนี่ย
หายแล้วอีกสองสามวัน
ไปมาหายแล้ว
ไป
ไปเลยไล่มันไป
ทุกคนมากๆเลยนะ
ค่ะ
โอเค งั้นก็ประมาณนี้นะครับผม
ถ้าเพื่อนชอบเพื่อนก็ไปทำดูนะครับ
ไม่ไม่เราซื้อมากิน
ซื้อมา
ก็ถ้าใครชอบก็ไปสั่งกันได้นะคะ ร้านถนัดแดกเราเราไม่ได้อะไรนะแต่เป็นเราสั่งมา
จะได้จากความอิ่ม
ครับผม ลองดูนะฮะ อร่อยนะครับ วันนี้ก็คืออร่อยมากนะฮะซึ่งแต่เรากินหมดไม่ได้เพราะว่ามันมันเลี่ยนนะครับ
มัน
มันมัน
มากินส้มหมดเลยลูก
คือมันมันแบบมันสุดๆเลยนะฮะ
ถ้าใครไม่ชอบก็ไปทอดกระเทียมได้
ครับผม
เดี๋ยวลุงน้อยจะไปทอด
ใช่
ครับ วันนี้ก็มีสองบทเพลงที่สะกิดใจนะฮะ
ใครชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
โอเค
อยากให้เราไปกินร้านไหน
นะครับ
ไปรีวิวร้านไหน แล้วก็ไปแบบชอบให้เราทำเมนูอะไรก็บอกกันได้นะคะ
คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ
ใช่บอกมาได้เลยค่ะ
แล้วก็
เราพร้อมที่จะเดินทางแล้วก็พร้อมที่จะกินพร้อมที่จะรีวิวร้านไหน
ใช่ครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็เพื่อนๆที่คนไหนที่คอมเมนต์หรือว่ากระทืบไลค์ให้เราหรือว่าสับตะไคร้เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้เรามากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับฝากด้วยนะครับเพื่อน
ขอบคุณมาก ฝากช่อง bowkanyarat ด้วยนะคะ
ๆและแล้วก็มาน้อยโผบินด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามพวกเรา
ครับ สวัสดีครับ
บ